สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวสระบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้จะ มาเล่าถึงประสบการณ์นะครับ เป็นเรื่องราวเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับ จากที่ผมเนี่ยเคยโพสต์ไปในกลุ่มแล้วว่า 4 ปีที่ไม่เคยลืมนะครับ เป็นสถานที่จริง แล้วก็เรื่องจริง นะครับ ซึ่งผมไม่ได้แต่งเรื่องหรืออะไรเลยนะครับ เป็นเกิดขึ้น ประสบการณ์จริงๆนะฮะ เรื่องเนี่ย มันมีอยู่ว่านะครับ วันหนึ่งเนี่ย วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยฝึกงานเสร็จนะครับ ฝึกงานเสร็จแล้ว ก็กลับบ้าน หลังจากขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยแต่ผมจะบอกก่อนว่าผมอยู่ที่หนองแคนะครับ ผมอยู่หินกองนะครับ บ้านผมเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรม หนองแค นะครับ ซึ่งวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ หัวหน้าครับ หัวหน้าที่ทำงานผมเนี่ยเขาชวนผมเนี่ยไปดื่มนะครับ ไปดื่มเหล้านะฮะ กินเหล้ากินเบียร์กัน ที่ทับกวางนะครับ ที่ทับกวาง จะอธิบายสั้นว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ 24 มกรา นะครับ ผมโทรไปหาเขาช่วงประมาณ 6 โมงได้อะ ผมโทรไปหาเขานะประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ว่าเฮ้ยพี่ บ้านพี่อยู่ตรงไหนวะ แบบผมพอดีว่าผมจะไป กินด้วย พี่เขาก็บอกเฮ้ยมาเลย เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ เรากด location อ่ะ แล้วเราขับตามมาเลย ผมก็ ด้วยการนั้นก็ ขับรถ ออกบ้าน ไปช่วงเวลาประมาณ 6 โมง ประมาณทุ่มหนึ่งอะครับ ทุ่มครึ่งได้นะครับ จากที่บ้านนะ จาก หินกองเนี่ย ขับออกมา ก็กด GPS ปกติ กด GPS ดูตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่เขาปักหมุดไว้เนี่ย ผมก็กดตามเข้ามา ผมก็กดตาม GPS เข้ามาเลย ขับมา ขับแบบไม่ได้คิดอะไร นะครับ ขับแบบว่า ผมว่าถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ก็คงจะคิดว่า เฮ้ย เรา ต้องสังเกตทางด้วยใช่ไหมเวลาขับมอเตอร์ไซค์ ผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับมาจากหินกองนะครับผม ขับมาจากหินกอง ขับมาเรื่อยๆครับ ขับไปตามทาง คือแรกๆนี่ไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีเรื่องไม่มีอะไร ปกติมาก ผมก็ยังอารมณ์ดีแบบฮัมเพลง ความรู้สึกแบบ ไม่มีอะไรครับ ปกติเนี่ยมันก็ใช้เวลา ถ้ามาที่ทับกวางจริงๆก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รถไม่น่าติดใช่ไหมครับ มาทางถนนมิตรภาพ ถูกไหม ขับถนนใหญ่เลย ตามปกติ แต่ ในวันนั้นน่ะมันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ ผมอะ ไม่ได้คิดอะไรเลยความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนอารมณ์มันพาไปหรือเพราะอะไร ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆเข้าซอยผมก็ตาม GPS ไปนะผมไม่แปลกใจเลยแต่ถ้าเป็นคนอื่นต้องเอะใจว่าเฮ้ยเราต้องดูทางก่อนหรือเปล่าเฮ้ยว่าเราอยู่ตรงไหนมันผิดปกติไหม ที่ เราจะเห็นทาง ที่มันผิดปกติ จากขับรถเข้าไปในเมืองเนี่ยมันก็เริ่ม ไกลออกไปครับ มันเริ่มไกลบ้านคน มันเริ่มไกลออกไปเรื่อยๆผ่านวัดผ่านชุมชนต่างๆผมจำภาพได้ ไม่ได้ลางๆนะว่าผ่านชุมชนผ่านสถานที่ ต่างๆโดยที่ผมก็ไม่รู้สึกว่าเอะใจเลยว่าเฮ้ยมันใช่เส้นทางที่เราจะไปบ้านพี่เขาจริงๆหรือเปล่า GPS เนี่ยพาเราไปที่ที่นั้นจริงๆหรือไม่ตอนนั้นผมไม่เอะใจผมยังอารมณ์ดีครับขับรถไป อารมณ์ดีมากไม่รู้สึกอะไรเลย จังหวะนั้นก็คือ ขับไปเรื่อยๆครับเวลาก็ผ่านพ้นไป ตั้งแต่1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม เวลาเหมือนมันผ่านไปไวมากสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปมากจริงๆเราควรจะถึงภายในเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราน่าจะถึงสถานที่นั้นแล้ว แล้ว ผมก็ไม่ได้เอะใจผมก็ยังแบบ ขับรถตาม GPS นั้นไปเรื่อยๆนะครับ ขับเข้าไปในถ้าจำไม่ผิดอะเริ่มแบบเข้าไปในป่า เข้าไปในเขานะครับเข้ามาที่ถนนเส้นนี้ จะอธิบายให้ฟัง มาที่ถนนเส้นนี้ผมจะเล่าแบบตัดภาพไปเลย นะครับ ย้อนกลับไปถนนเส้นนี้นะครับ ย้อนไป ผมเนี่ย ได้มาโผล่ที่ถนนเส้นนี้ แล้ว GPS ก็ให้ผมเนี่ยอันนี้ผมกำลังย้อนไปให้นะ GPS เนี่ยกำลังให้ผมอะย้อนไปเว้ย3224นะครับผมจำได้ดีเลยจำได้แม่นนะครับถนนเส้นนี้เนี่ย3224นะฮะเนี่ยผมปักหมุดทิ้งไว้อยู่นะฮะ ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมที่ผมเนี่ยจะมาโผล่กับเส้นนี้ มาโผล่เส้นนี้นะฮะ ดูนะทุกคนดูนะผมมาโผล่เส้นนี้นะ แต่ นะครับแต่เลย แต่บ้านผมอะ มันไกลมากเว้ยคุณคือมันไกลมากจาก ความเป็นจริงอะแบบเราไม่ควรที่จะไปโผล่ที่ถนนเส้นนั้นนะครับ จากบ้านผมนะ ไปโผล่ที่ถนนเส้นนั้นอะคือมันแปลกมาก งงมากว่าผมเนี่ย ขับรถไปได้ยังไง ผมไปโผล่เส้นนั้นได้อย่างไร และไม่รู้เลยว่า ผมอาจจะไปอยู่ตรงนี้ไป นี่นะครับเมาส์ผม ปักหมุดแดงเนี่ยผมปักไว้เฉยๆว่าเป็นหมายเลขถนนที่ผมแบบว่า ขับรถ ไปถึง แล้วพอผมมาดูเส้นถนนจริงๆอ่ะ ผมมาจากเส้นนี้นะ เนี่ย ผมมาจากถนนพวกเส้นนี้นะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น ทางไปอุโมงค์ต้นไม้ทางไป เขื่อนไปวัด ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้มาก่อนเลย นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยผ่านจากแก่งคอยมาหรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจแต่ รู้สึกตัวอีกทีอะ เชื่อหรือเปล่ารู้สึกตัวอีกทีอะ ผมก็มาโผล่ถนนเส้นนี้เลยเว้ย ผมมาโผล่ถนนเส้นนี้จริงๆนะครับอันเนี้ยตำบลท่าคล้อสระบุรีเนี่ย3224มันจะอยู่ใกล้จุด อันนี้ใช่ไหมนะครับแคมป์ทาราแคมป์ใช่ไหมครับ ถนนเส้นเนี้ยคือผมไม่เคยมา ผมเคยดูรุ่นน้องมา ที่ถนนเส้นนี้เขามาถ่ายรูปมาอะไรกัน ผมไม่เคย ไม่มีแม้แต่ประสบการณ์ที่จะมาที่นี่ด้วยซ้ำแต่ คืนวันนั้นอะไม่รู้ผมคิดอะไรไปเอง หรือเปล่าเพราะว่า ผมขับรถขึ้นมาเนี่ยผมได้ยินเสียงดนตรี นะครับ ได้ยินเสียงดนตรีจริงๆขับรถขึ้นมาเนี่ยณสถานที่เนี่ย ผม ได้ยินเสียงดนตรี ตอนนั้นน่ะมืดมากครับผมตอนนั้นผมสังเกตนาฬิกาช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม นะครับ มืดมาก แล้วรุ่นน้องผมเมื่อคืนเนี้ยที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราเอาเรื่องนี้มาหยิบเป็นประเด็นกันว่าสถานที่เนี้ยมีประวัติอะไรไหม เคยมีอะไรใครเล่าผมก็เลยมาโพสต์ในกลุ่มสระบุรี จากที่ผมเห็นข้อมูลในกลุ่มก็คือ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเล่า นะครับ แล้วแต่คนจะใช้วิจารณญาณ เส้นนี้ผมขับรถมาเรื่อยๆไปทุกคน ผมขับมาโดยที่ผมไม่รู้ตัวเองไม่รู้สึกรู้สา ไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ย มันผิดปกติ เราไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ เราไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย ถนนเส้นนี้ เราไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เลย เพราะอะไร เพราะผมรู้สึกว่า มันผิดปกติ นะครับอันนี้ก่อนตรงเนี้ยผมยังมาไม่ถึงนะครับ ผมอยู่ช่วง ก่อนที่จะมาถึงศาลพระภูมิ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าผมขับตาม GPS นี้มานะ หมุดอะ จุดสิ้นสุดอะ ของสถานที่ที่ผมกำลังจะไปผมคิดว่าเอ้ยเป็นบ้านพี่ผม อยู่แถวนี้หรือเปล่าแต่ทำไมผมคิดอย่างนั้น นะครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์มาช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบสี่ สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมไม่ได้สังเกตศาลพระภูมิเลยผมสาบานได้ผมไม่ได้สังเกตศาลพระภูมิเลย เมื่อ4 ปีก่อนผมไม่รู้นะว่าศาลพระภูมิตรงเนี้ยมันรูปร่างเป็นไงแต่ มันไม่ได้เหมือนแบบอย่างที่เห็นอยู่เหมือนในทุกวันนี้นะครับภาพถ่ายก็ปี 2022 มิถุนายนนะครับ สี่ทุ่มครึ่งผมจอดตรงนี้ แล้ว GPS มันก็ได้พูดกับผมว่าคุณถึงจุดหมายของคุณแล้ว ผมช็อกเลยนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าทำไม GPS ไม่มาปักตรงนี้วะผมรู้สึกตัว ก็ตอนนั้นครับตอนนั้นเป็นคืนเดือนมืดนะครับเป็นคืนเดือนมืดอะที่น้องผมบอกนะว่าเป็นแรมนะครับเป็นคืนแรม 15 ค่ำ นะครับ อันนี้ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เป็น วันที่ 24 มกราคม ปี 2563 นะครับแรม วันศุกร์ แรม 15 ค่ำนะครับเดือน 1เดือน 2นะครับ เป็นจันทรคตินะครับเป็นคืนเดือนมืดมันมืดมาก นะผมได้ยินเสียงดนตรีเนี่ยบนเขานี้จริงๆ ก่อนที่ย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ยผมมาได้ยินเสียงดนตรีผมนึกว่าเฮ้ยบ้านพี่ผมมั้ยเฮ้ยทำไมมี มันเป็นเสียงดนตรีเหมือนงานวัดงานเรื่องอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะว่าเพราะอะไรผมขับมาเนี่ยปักหมุดจุดหมายมาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนั้นผมรู้สึกเหวอมาก ผมช็อกผมทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นโทรหารุ่นพี่นะโทรบอกเฮ้ยพี่ผมไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะพี่ผมหลงว่ะพี่เฮ้ย GPS มันทำไมมาปักหมุดตรงเนี้ย ปกติแบบเขาก็งงเหมือนกันเขาตกใจกันเฮ้ยมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกู จะให้กูไปรับไหมหรือว่าไงมึงมาเองได้ไหม จุดตรงนั้นน่ะมันไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ โหทางแม่งอยู่ในป่าเลยทางแถววังม่วงอ่ะมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ผมก็บอกพี่ผมไม่รู้พี่ไม่รู้จริงๆขับรถมาตรงเนี้ย ผม คุณเชื่อป่ะ ผิดปกติปะที่คนจะขับรถจากบ้านไปทับกวางใช้เวลา4 ชั่วโมงอะผมว่าแม่งเป็นไปไม่ได้ไป4 ชั่วโมงอะคุณ ผมขับมอเตอร์ไซค์นะ มาจอดตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ยหมายเลข3224เนี่ยถนนหมายเลขเนี่ย งงมากผมยืนอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ย ความพีคก็คือผมไม่รู้เลยว่าเป็นศาลพระภูมิตรงนี้ผมหันไปเจอศาลพระภูมิ ผมช็อกเลยผมจอดรถตรงเนี้ยผมจำได้ดีครับจอดรถตรงนี้หันไปดูแล้วทุกอย่างมืดมาก ไฟสว่างจากโทรศัพท์กับรถมอเตอร์ไซค์ผมแค่นั้นมันมืดมากครับเป็นคืนที่มืดมากเป็นคืนที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลยว่าเรามาทำอะไรตรงนี้ ใช่ไหมเป็นคืนที่มืดมากแล้ววันนั้นน่ะความตลกเลยคือ มีรถยนต์รถเก๋งคันหนึ่ง ก็เขาก็ขับตามหลังผมมานี่แหละ เป็นไฟผมก็ยืนช็อกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็ขับมาครับ ขับมาแล้วก็ มาแบบ ยังไงอะ แซงขวาออกมาแล้วก็จอดชะลอตรงนี้ นะครับ เป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง นะครับเปิดกระจกมา ชะโงกหน้ามามองผมนะ ชะโงกหน้ามามอง เฮ้ย ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นแบบผิดผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ชะโงกหน้ามองเขาเหมือนกันตอนนั้นผมยังช็อกอยู่เลยว่าแต่เขาก็ หน้าตาพี่ผู้ชายคนนั้นเขาดูตกใจอะตกใจจริงๆอะผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะแบบเฮ้ยเหมือนเขาคงจะคิดว่าเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้กลางค่ำกลางคืน4 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้วแบบจะ5 ทุ่มแล้วอุ้ยปกติคนมันไม่ได้มาแถวนี้ใช่ไหมฮะ ปกติแล้วคนแม่งไม่ค่อยมาแถวนี้เลยผมไม่เคยมาที่นี่เลยนะผมสาบานได้ไม่เคยมาเที่ยวแม้แต่ครั้งเดียวผมอยู่สระบุรีมาเนี่ย ตั้งหลายปีนะครับ ผมไม่เคยมาเที่ยวสถานที่นี้นะครับ นะฮะเป็นสถานที่เขาเห็นในกลุ่มบอกว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายอยู่นะครับ คนที่แบบสัญจรขึ้นไปมานี่ก็ บางคนก็ไม่ได้เจออะไรไม่ได้พบเจออะไรแต่ วันนั้นนะผมแปลกใจว่าทำไมผมถึงขับมาโผล่ที่นี่ได้ นะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกเคยมีคดีฆาตกรรม เป็นจุด ทิ้งศพ บริเวณนี้สมัยก่อนเป็นจุดทิ้งศพนะครับ กลางวันนี่น่ากลัวมาก มันไม่ใช่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ คนละจุดกันใช่ มันเป็น ทางเชื่อมไปเที่ยวน้ำตกไปนู่นไปนี่แหละผมว่านะความคิดผมนะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าในกลุ่มบอกว่า ศาลแห่งเนี้ย คือแม่นมากเรื่องหวยนะครับ แม่นมาก นะครับ ส่วนคนที่อยากฟังคือผมจะอธิบายง่ายๆว่าวันนั้นนะออกจากบ้าน 1 ทุ่ม ทุ่มครึ่งอะนะครับ มาถึงที่เนี่ย 4 ทุ่ม 44ผมงงมากเลยทุกคนในกลุ่ม ที่ทำงานตอนนั้นนะแบบงงกันหมดว่าไอ้เฮียมึงมาทำอะไรตรงนี้มึงไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมมึงไม่สังเกต สิ่งรอบๆข้างเลยว่ามึงขับมาได้ยังไงผมไม่รู้จริงๆครับมันรู้สึกเหมือนแบบมันโดนบันดาลใจให้แบบมาที่แห่งเนี้ย โดยที่ผมไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ ผมไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ ซึ่งมันแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอใช่ไหม มันเป็นไปได้เหรอที่แบบผมอะจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งผมแบบผมก็ยังงงว่า มันอยู่ใกล้แคมป์เลยนะครับเนี่ยทางตรงนี้นะครับ จุดพิกัดก็คือทางอาจจะอยู่ใกล้แคมป์เลย ผมมาจอดตรงนี้เลยครับเนี่ย จอดปุ๊บ ผมว่า ช็อกไปเลยอะ แล้วจุดมุ่งหมายมันมาอยู่ตรงศาลด้วยไง ถ้าเป็นตัวอื่นนะผมไม่ว่าอะไรแต่ว่า จุดมุ่งหมายเนี่ยคือเป็นศาลแล้วผมกลับมาดูคือผมช็อกมากผมช็อกกับน้องผมมากแบบเฮีย ผมตกใจจริงๆผมจำได้ว่าเป็นศาลนี้จริงๆ นะครับแล้วจอดตรงนี้จริงๆนะฮะ ก็ตกใจมากครับผมก็เลยมาโพสต์ถามคนในกลุ่มดูว่าเฮ้ยมีคนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ สถานที่ตรงนี้ไหม นะครับหลายคนก็บอกว่า เดินทางปกติแต่ตอนคืนนะเขาบอกไม่ค่อยมีคนสัญจรเท่าไหร่ นะครับ ผมก็แบบคุณแม่เคยมาขอหวยแล้วแบบก็ถูกหวยนะครับ เป็นทางที่แบบ ผมจำ ผมไม่คิดหรอกว่ามันจะคล้องจอง มันจะคาบเกี่ยวกัน อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วผมไปทำอะไรตรงนี้นะฮะจากที่ผมเนี่ยจะมาดื่มเหล้าอารมณ์ดีนะขับรถออกจากบ้าน มาตาม GPS มาอย่าไว้ใจทางครับอย่าวางใจ GPS นะฮะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ นะแต่มันก็แปลก สถานที่เวลาวันนะครับ4 ปีก่อน ใช้เวลา4 ชั่วโมงในการขับรถ ถึงสถานที่แห่งนี้ 22:44 น.ถนนหมายเลข3224ทะเบียนรถ ทะเบียนรถผมนะ ก็คือ 3934 ลงท้ายด้วย4ทุกตัวครับ แล้วมันเป็นแรมคืนแรม15ค่ำนะครับเดือน2นะจันทรคตินะครับถ้าคิดก็คือน้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคืนเหมือนอารมณ์เหมือนคืนวันพระใหญ่คืนแบบเดือนดับ คืนปล่อยของอะไรเงี้ยที่น้องผมเล่าให้ฟังว่า มีความเชื่อนะในทางนั้นนะน้องก็เล่าให้ฟังว่า มันเป็นคืนที่เขาปล่อยของกันนะพี่ เป็นคืนมืดคืนดับ ตอนนี้ตอนกลางวันยังวังเวงเลยครับ ผมเชื่อนะตอนกลางวันนะที่เนี่ยยังวังเวงตอนกลางคืนสิครับขนาดไหนนะ ผมไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะมาโผล่ตรงนี้ GPS พาผมมาณจุดนี้ นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าเส้นเนี้ยไปวังม่วงเป็นเส้นวังม่วง แล้วมันห่างจากสถานที่จริงอะครับ นะฮะ ห่างจากสถานที่จริงอะคุณดูตรงนี้ไว้นะ ตรงนี้นะถูกไหม ห่างมันห่างจากสถานที่จริงนะ เทศบาลใช่ไหม นี่ตำบลทับกวาง นี่ครับ ทางที่จริงๆอ่ะ ผมไปทับกวางไปเส้นหลักอ่ะ ใช้เวลาประมาณนะครับ30นาทีครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง35กิโล นะครับ35กิโลจริงๆ ไปทางถนนเส้นหลักแต่เพราะอะไร ผมถึงไปอยู่จุดตรงนั้นได้ เพราะอะไรผมถึง ไปอยู่ตรงนั้นได้อะทุกคนคิดเหมือนผมไหมเนี่ยมันคนละโยชน์กันเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ มันคนละโยชน์กันเลย ถนนเส้นเนี้ย ท่าสบกใช่ไหม เนี่ย ผมเปลี่ยน ปึ๊บ อยู่ไหนเอ่ย คือมันถ้าถามว่า มันแปลกไหมมันแปลกนะผมบอกเลยว่ามัน แปลกมาก แปลกจัดๆนะครับ เนี่ย3224มันแปลกจริงผมไปโผล่ตรงนี้ได้ยังไง ผมยังไม่ทราบเลย ผมมาร์กจุดตรงแคมป์แล้วกัน อันนี้ก็เป็นตำแหน่งผม เนี่ยฮะ เป็นไปได้ไหมที่ผมจะเข้าวัดเตาปูนน่ะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ถ้า จำที่ผมจำได้นะก็คือ ทางตรงเนี้ย ผม อะจำได้ว่าผมมาจากฝั่งนี้นะฝั่งขวา นะครับ เนี่ย ผมรู้สึกได้นะแล้วถนนนะมันไม่มีถนนที่จะตัดผ่านตรงนี้คือมันเป็นไปได้ยากมาก ที่ถนนจะตัดผ่านแบบ ผมมาจากฝั่งนี้จริงๆอ่ะฝั่งขวาแสดงว่าผมแม่งเลยมาไกลมาก และเนี่ยระยะทางเกือบ50 กิโลครับ ไปกลับนะ100 โล วันนั้นอ่ะ ผมเหวอหลอนมากกลับบ้านยังต้องขับตามพี่เลยพี่ขับรถตามเฮ้ยให้มึงขับไหวไหมเนี่ย เรากินก็ไม่ได้กินเยอะครับก็ วันนั้นกลับบ้านเลย นะครับ ซึ่งแบบผมตกใจมากผมมารู้ประวัติแบบสถานที่ตรงเนี้ย แบบแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวอะครับมืดมากผมไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจตัวเองเลยครับวันนี้ ก็เลยแบบมาเล่ากับน้องอีกทีน้องมันก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย เหตุการณ์พี่มันมาโผล่ตรงสถานที่เนี้ยพี่มันตรง ว่าแม่งแปลกๆผมว่าเป็นคนอื่นอ่ะ เป็นคนอื่นก็คิดเหมือนผมว่ามันแปลกเนี่ยทางเข้านะครับการชลา นะชลาแคมป์แล้วผมมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งแม่ง มันแปลกทุกคนผมทำไมผมถึงไม่สังเกตป้ายไม่สังเกตเส้นทางเลยว่า เฮ้ยมันผิดปกติไปนะมันผิดปกติอะจริงๆอะ คือมันผิดปกติจริงๆครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ผมมาตรงนี้เพราะ เขาโดนบันดาลใจให้เรามาหรือไม่ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันผิดปกติจริงๆอ่ะ หลอนนะผมบอกเลย สถานที่นี้คือหลอนจริงแล้วมาเจอวันแรม เป็นวันเดือนดับแบบโชคดีของผมมากที่ยังกลับ ขับรถกลับบ้านปลอดภัยใช่ไหม แม่งโชคดีของผมอะที่แม่งแบบไม่ได้เกิด เหตุร้ายเหตุอะไรขึ้นนะครับผมก็แบบ เชียร์แม่งหลอนสถานที่นี้แม่งตอนกลางคืนนะครับ หลอนมาก หลอนจริง แล้วก็ไม่รู้ตัวเองเลยด้วยผม ขับมาทั้งที่ไม่รู้อ่ะ จริงๆนะ ขับมาแบบพอผมเป็นศาลพระภูมิเนี่ยผมขนลุกแบบ ขนลุกเลยอ่ะขนลุกจริงๆอ่ะ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะเจอแบบประสบการณ์แบบนี้นะ มันไม่ได้ อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่แบบผมว่ามันหลอนมากๆคุณคิดสภาพว่าคุณแม่งขับตาม GPS มาโดยที่คุณไม่รู้สึกตัวเหี้ยอะไรเลยครับไม่รู้สึกตัวอะไรสักอย่างเลยแล้วคุณมาโผล่ตรงเนี้ย แม่งเป็นอะไรที่มัน พูดไม่ออกครับพอผมเห็นชุดไทยแล้วหลายๆอย่างแล้วแบบ รู้เลยว่าที่นี่แบบ ของจริงอ่ะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ ไม่ได้แบบ แล้ววันนั้นผมยืนอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะ วันที่ผมช็อกที่สุด4 ปีก่อนทุกวันนี้ผมไม่เคยลืม ผมก็เลยเอาเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าผมก็หลงไปโดน GPS มันก็แปลกนะ GPS จริงๆควรที่จะปักหมุดที่บ้านเขาแต่ทำไมเขามาปักหมุดตรงเนี้ยตรงศาลตรงเนี้ย คุณคิดว่าผมปะ แล้วผมไม่รู้สึกเอะใจเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้มาโผล่ตรงนี้ได้ คือแบบ แบงอะสมองผมแบงไปหมดเลยแบบ เหวอไปเลยช็อกเลยเมื่อคืนนี้หลอนแบบ หลอนมากคุยกับน้องแบบเฮ้ยคุยกันตีหนึ่งกว่า หลอนนั้นมาก บอกเฮ้ยพอเฮีย นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้คนในกลุ่มฟังดีกว่า ว่าเรื่องเป็นยังไง นะ ผมว่าอาจจะเป็นคนเล่าไม่เก่งนะครับแต่ผมพอปฏิปต่อเรื่องราวได้ ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ใครอยากไปซื้อหวยก็ ซื้อได้ครับ นะฮะ ก็ต้องที่จะเป็นเรื่องราวที่ น่ากลัว นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับใช้ชีวิตให้มีสติครับผมขับรถหรือว่าการดำเนินทางหรือในชีวิตประจำวันของพวกเราเพราะว่าเราควรที่จะมีสติมากกว่านี้ควรจะหัดสังเกตเรียนรู้นะครับมันอาจจะเกิดจากความประมาทของเราก็ได้นะครับ หรืออาจจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดลบันดาลให้เรา มาที่นี่ นะครับ นะฮะแล้วแต่ความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ